บรรยากาศ ริมห้วยนะฮะริมบึงท้ายที่คุณพ่อนะฮะในมุมมองช่วงเช้าก่อนเที่ยงนะฮะสิบโมงกว่าๆที่มันทำการบันทึกคลิปนะฮะ อันนี้ผมมีโอกาสมายืนหาช่องทางพอดีคนงานเขาถางหญ้าพอดีเลย เลยกลับมาเลยสามารถยืนตรงริมห้วยได้นะครับเนี่ยบรรยากาศเยี่ยมมากๆเลยอะชอบมากๆชอบมากๆนะครับท่านผู้ชม โอ้บรรยากาศครับ บรรยากาศ เยี่ยมจริงๆชอบมากๆนะครับ อันนี้มีท่าน้ำอันนี้เป็นที่ดินติดเพื่อนคุณพ่อเขาจะทำท่าน้ำด้วยไงครับของผมไม่มีตรงนี้นะฮะ โอ้มีมีบัวมากินหญ้าเลยเว้ย ตรงนี้น่าจะเป็นที่เกษตรนะอันนี้ นี่นะฮะจะเป็นต้นสนนะครับเอามาครึ้มเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เยี่ยมจริงๆนะครับ ครึ้มมากนะครับเนี่ยครับ โอเคครับขอบคุณครับ แฟบ บึงสวยครับบึง บึงสวยมาก นะครับ